สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆชั้นป.2 เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ เรียนวิทย์กับครูฝน วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า วันนี้ครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไร เราไปทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ สำหรับในคาบที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนไปในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เดี๋ยววันนี้ครูฝนจะมาทบทวนให้นะคะ เรารู้ได้อย่างไรว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีทั้งหมดกี่ขั้นตอน จำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนพร้อมกัน วิธีการทางวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนค่ะ ซึ่งเทคนิคในการสังเกตว่า เหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนใดของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นที่ 1 ขั้นระบุปัญหา มักจะมีคำว่า ทำไม เพราะอะไร คืออะไร ปรากฏอยู่ในข้อความ ขั้นที่ 2 ขั้นตั้งสมมุติฐาน มักจะมีคำว่า น่าจะ อาจจะ คิดว่า ปรากฏอยู่ในข้อความ ขั้นที่ 3 รวบรวมข้อมูล เป็นการรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆ เช่น สังเกต สำรวจ ทดลอง ขั้นที่ 4 ขั้นวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลมาวิเคราะห์และแปลผล ขั้นที่ 5 ขั้นสรุปผล เป็นการสรุปผลของข้อมูล มักจะมีคำว่าสรุปปรากฏอยู่ในข้อความค่ะ โอเคนะคะ เด็กๆก็คงจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าครูฝนก็ให้เด็กๆเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 1 ไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะไปขึ้นเรื่องใหม่กัน นั่นก็คือเรื่อง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะสำคัญมากๆเลยกับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์เพราะช่วยให้เราหาความรู้ได้อย่างเป็นระบบและมีความถูกต้อง ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะแบ่งออกเป็น2ขั้นนะคะและจะมีทั้งหมด14ทักษะดังนี้ค่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานจะมีด้วยกัน8ทักษะ ทักษะที่1การสังเกต ทักษะที่2การจำแนกประเภท ทักษะที่3การวัด ทักษะที่4การใช้จำนวน ทักษะที่5การลงความเห็นจากข้อมูล ทักษะที่6การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ทักษะที่7การหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา ทักษะที่8การพยากรณ์ ต่อไปนะคะ จะเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นผสม มีด้วยกันทั้งหมด6ทักษะดังนี้ค่ะ 1. ทักษะการตั้งสมมุติฐาน 2. ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ 3. การกำหนดและควบคุมตัวแปร 4. ทักษะการทดลอง 5. ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป และทักษะสุดท้ายนะคะ ทักษะที่ 6 ทักษะการสร้างแบบจำลองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆจะเห็นได้ว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ มีด้วยกัน2ขั้นก็คือขั้นพื้นฐานและขั้นผสม ขั้นพื้นฐานจะมี8ทักษะ ขั้นผสมจะมี6ทักษะ รวมแล้วทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีด้วยกันทั้งหมด14ทักษะนั่นเองค่ะ ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญและต้องเรียนรู้และฝึกฝนให้เกิดความชำนาญนะคะ ครูฝนก็ได้นำตัวอย่างทักษะที่เด็กๆต้องรู้นะคะ มาให้เด็กๆดู ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวิดีโอสื่อการสอน เรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนควรรู้และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูฝนก็ มีเกมสนุกๆนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบความรู้ที่นักเรียนได้เรียนไปเมื่อในสักครู่นะคะ เกมนี้นะคะเป็นเกมตอบคำถามเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลย ข้อที่ 1 นะคะ ฉันนับรูปพืชดอกได้ 4 ชนิดจัดอยู่ในทักษะใด A ทักษะการวัด B ทักษะการใช้จำนวน C ทักษะการทดลอง ถ้าพร้อมแล้วเวลา 3 วินาที หมดเวลา เฉลยตอบทักษะ การใช้จำนวนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ฉันคิดว่าวัตถุมีรูปทรงคล้ายเรือสามารถลอยน้ำได้จัดอยู่ในทักษะใดคะ A ทักษะการวัด B ทักษะการใช้จำนวน C ทักษะการตั้งสมมติฐานให้เวลา 3 วินาที หมดเวลา ตอบทักษะไหนเอ่ย ทักษะการตั้งสมมติฐาน เพราะมีคำว่าอะไรเอ่ย ฉันคิดว่านะคะ โอเค ต่อไปข้อที่ 3 มีนาสูง 125 เซนติเมตร จัดอยู่ในทักษะใด A ทักษะการวัด B ทักษะการใช้จำนวน C ทักษะการตั้งสมมติฐานให้เวลา 3 วินาทีค่ะ หมดเวลา ตอบข้อ A นั่นเองค่ะ เป็นทักษะการวัดนะคะ ต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะ สังเกตสิ ดิน A มีน้ำไหลลงมาน้อยมาก จัดอยู่ในทักษะใดคะ A ทักษะการทดลอง B ทักษะการใช้จำนวน C ทักษะการตั้งสมมติฐานให้เวลา 3 วินาทีค่ะ หมดเวลา ตอบข้อ A นั่นเองค่ะ เป็นทักษะการทดลอง เพราะมีคำว่าสังเกตนั่นเอง โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการสอนออนไลน์รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไว้แค่นี้ เรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ